ผู้ใดอยากทายเล่าทายเล่าขึ้นมาโลดเป็นยังไงบ้างครับเอาทักทายพี่น้องรายงานเนื้อรายงานตัวก่อน
สวัสดีค่ะหนูซื้อยังก่อนแม่ ฮะยังก่อครับแม่ยังก่อ วิโรจน์
เฮ้ย
วิโรจน์สว่างจ้าเอา
หน้าห้างเขาบางสิ
บ่แม่นเนี่ยค่ะมื้อนี้บ่ได้มาเล่นเกมเนี่ยค่ะแม่ วันนี้มาเป็นนักร้องค่ะเพราะฉะนั้นก็นานุ่นค่ะซาเน่นานุ่นก็วันนี้มาแนะนำนานุ่นเขาเอิ้นอย่างนาตาสวดป้าตาสวดกระด้าผัวมันบ่แม่
อ่า
เออ
เขาว่าเอี้ยนี่ตีอีอันไล่สดที่ตอกได้พอดีๆแล้วนะ
เออ
เออ
มันคือการแสดงนะแม่นะ
เขาถามบางสิ
อ่ะ
ย่ามตาอันย่ามมึงดาผัวตามึงคือสวดของแถวสั่น
ห่วยหันมาว่าโอ๊ยบักหานี่แหม โอ๊ยมันก็สิได้อรรถรสติเพื่อน
เจ้
โอ๊ยบักควาย
ใส่ใส่ผัวเธออยู่ใส่
อยู่ใส่ โอ๊ยจากละโอ๊ยหลายอยู่ได้พุ่นน่ะ
มันอยู่เกียร์ในมือนี่
คนไหนมี
ผัวอีหลีนี่แหม่ผัวอีหลีนี่แหม่
อยู่ใส่บูผัวก็ได้สิได้ป้าเอาเพิ่มอยู่ดอก
เออ เป็นในมือนี่ลองเพลงเทียแรกเขา
โอ๊ยตื่นเต้นมากค่ะอันนี้เป็นเวทีแรกเลย
เป็นเวทีครั้งแรก
เป็นเวทีครั้งแรกขึ้นเวทีครั้งแรกเลย
แต่ว่ากับพี่ซิงเกิลของเจ้าของอยู่
แม่นค่ะอัน
เพลงอย่างกับเพลงเธอเพลงอย่างก่อเพื่อน
อันแม่ลูกใส่บ้านใดสั่งมาโดนใจแท้อยากสิบอกอีแม่อีพ่อไปขอสิได้อยู่บ่ เฮ้ยสั่งมารอโอ้ รู้จักป่ะค่ะเพลงนี้แม่ เออเห็นบ่เห็นว่าก็ได้
แม่ วัยรุ่นหัวจักอยู่
เออ
แต่ว่าอีแม่เพลงอย่างล่ะ
แม่แม่สิหูจักอันยังก่อนนะเพลงผู้เฒ่าเพิ่นมากเนาะ
ขัดของละขัดของแนว
ใจเยี่ยวขัดของขัดของแนวได้เหลือเคียงใจอายบ่ละเลยนุ่มเนื้อโอ้ยแม่คือมันบอก ว้าย คือว่าหนูคือว่าหนูหนางามอยู่ก่อนอันขัดของแล้วเพิ่นมองอยู่เสียอยู่เสีย
เอาคิดไปคิดมากสิว่าเป็นนักร้องอีดีตีนุ่น
เออ คือบอคือบอ
มันคือบ่แม่คือนักร้องบ่เนี่ย เป็นแต่ไปเดินสายแล้วโตเกียวมิวสิกเลยว่า จ้างหรือว่าจ้าง จ้างหรือไม่จ้าง ไปเซ็นสัญญาหลังเวทีเลย
โอ้ยดีใจเลยค่ะแม่ก็ อันพยาบาลเพิ่นบอกว่าเธอสิรับงานเดือนละจากงานเออโอ้บ่เอาลายดอกเดือนละสองสามงานก็พอฝากแม่แม่ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นงานแรกของหนูก็ผิดพลาดประการใดก็ฝากติชมเข้ามาได้ในทั้งไลฟ์สดทั้งเพจเลย
เออ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเพราะว่าเป็นครั้งแรกของการขึ้นร้องสด
เมียน
ผู้ลางคนเนี่ยตื่นไปที่กว่านี้อีกเนี่ย
โอ้ยจะไปนั่งนกนั่งหวายอยู่หลังเวทีนะโมตัสสะภะคะวะโต
ว่าไอ้ผู้ใด
ไหวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เพื่อนซอยให้แบบว่าให้เอาเนื้อเพลงเข้ามาในสมองฉันนะแม่
ไว้ เอา คือว่าใบผัว
ใบสักแตกยังผัว มันเราก็ต้องไหวกู
เดี๋ยว
ฮะ
อันนี้เป็นผัวมึงมาตรงนับหันข้างกู
เอาบ่
เออ
เออกันนั่นล่ะเพื่อนมีเมียไงเพื่อน
โอ้ยสิมาบอกกันว่าเมียจังไหน
เออกันนั่นล่ะเนาะแม่เนาะ
อืม มือในกระถินบ้านข้อลารีบไปแน่เนี่ยมือเสาร์นี่บรรยากาศเฮา
โอ้มือเศร้านี่กะบุญใหญ่ค่ะบ่ได้ไปบ่ตื่นสวย
ครับ
บุญกฐินปีนี้ซีโอทำบุญเท่าไหร่นะคะ สองแสนบาทอนุโมทนาสาธุค่ะ
สองแสนบาทสาธุ วันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่มิ้นคอลาลิสหน่อยครับ
เอาเอื้อยคอยกระโดดขึ้นมาทั้งเวทีได้ไหมยังคุณพี่กระโดดขึ้นมาเลยค่ะ
เจ้าภาพใหญ่เฮ้า เออ ปีนาปีนาเขาไปตั้งห้านเฉยๆปีนาเขาไปตั้งห้านยวนล้านบึงน้องโคตรผู้เนาะเออตั้งบอกมันกวงๆปีนี้กันขี่ข้อกันจักหน่อย
เลิศ ผู้ใดมาก่อนลอยลงน้ำไปโลดกลับบ้านคุณ
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับผมสามารถเอื้นใส่เอื้นหานานุนใดแต่ว่าเดือนหนึ่งรับสองสามงานแค่นั้น
แมนค่ะ
ที่จะไปจอยกับโตเกียวมิวสิก
แมนค่ะ
นอกจากเพลงเมื่อกี้มีเพลงอื่นบอที่จะมาลองมาเนี่ย
เออพอดีอืมเป็นนักร้องจำเนื้อเพลงบ่ได้ไหมคะ
เอาจังสิฉันมีแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกมาปะทะกับเธอเลย
เออ
อ่าส่งต่อย้ายแหลมกันเลยครั